แปดสิบ ล้านยูโรมันยังห่างไกลความเป็นจริงอยู่มากครับล่าสุดครับสเปอร์ครับเตรียมปฏิเสธข้อเสนอจำนวน แปดสิบ ล้านยูโรในการขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนของบาเยิร์นมิวนิกเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการรายงานตรงกันจากหลายๆสื่อครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิคครับยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นครั้งที่สองครับในการขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยยื่นไปแล้วรอบหนึ่งครับเจ็ดสิบล้านยูโรแล้วก็โดนปฏิเสธไปตามระเบียบครับรอบสองครับบาเยิร์นทุ่มไปอีกครับแปดสิบล้านยูโรบวกกับ add-on ต่างๆครับแต่ข้อเสนอนี้ก็กำลังจะโดนปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งครับ โดยล่าสุดครับสื่ออย่าง Daily Mail นะครับก็ออกมาตีข่าวนี้ครับบอกว่าข้อเสนอจำนวนแปดสิบล้านยูโรดังกล่าวนะครับที่บาเยิร์นยื่นให้กับสเปอร์รอบนี้กำลังจะโดนปฏิเสธนะครับเนื่องจากมองว่าค่าตัวในครั้งนี้มันน้อยเกินไปเพราะว่าทางดานนี่เลวีครับประธานสโมสรของสเปอร์เขาตั้งค่าตัวของแฮร์รี่เคนเอาไว้ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ด้วยกันครับ และนอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งอุปสรรคที่จะทำให้บาเยิร์นมิวนิกไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนนะครับเนื่องจากทางแดเนียลเลวีนะครับไม่พอใจกับทางโทมัสทูเคิลนะครับที่มีการแอบเจรจากับแฮร์รี่เคนลับหลังสโมสรครับ นั่นเลยทำให้ทางแดเนียลเลวีครับไม่พอใจสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเป็นอย่างมากครับ สำหรับแฮร์รี่เคนครับในเวลานี้เหลือสัญญากับทีมอย่างสเปอร์อยู่หนึ่งปีด้วยกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเขากำลังจะกลับมา pre-season กับสโมสรในวันพุธที่จะถึงนี้ครับ และในรายงานข่าวก็บอกนะครับว่าบาเยิร์นครับจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะปิดดีลทางแฮร์รี่เคนให้ได้ภายในซัมเมอร์นี้ครับ ดูจากสถานการณ์ของข่าวณเวลานี้นะครับก็ถือว่าดีลของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แฮร์รี่เคนครับดีลนี้ยังไม่จบลงง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาค่าตัวของแฮร์รี่เคนนะครับบาเยิร์นมิวนิกได้เสนอไปยังห่างไกลจากความเป็นจริงอยู่พอสมควรครับแล้วไหนจะมีเรื่องของทางฝั่งโทมัสทูเคิลที่ไปแอบติดต่อนักเตะลับหลังอีกซึ่งสร้างความไม่พอใจกับดานี่เลวีเป็นอย่างมากครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าดีลนี้สุดท้ายจะเป็นอย่างไรแต่ถามว่าถ้ามีโอกาสดีลล่มเกิดขึ้นได้ไหมนาทีนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันครับที่ดีลนี้อาจจะล่มได้ครับดีลของแฮร์รี่เคนกับทางบาเยิร์นมิวนิคครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแหละครับ ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับดีลของแฮร์รี่เคนกับบาเยิร์นมิวนิกคิดว่าดีลนี้จะจบลงกันได้หรือเปล่าหรือคิดว่าดีลนี้จะล่มในอนาคตครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ